อันนี้เมนูต้มครับ ต้มแซ่บๆเขาเรียกว่าต้มแซ่บนะครับนี่เนาะ มาฟังนี่เราก็สิมาเฮ็ดให้กินคือเก่าเด้ จวดมาพี่ละครับ มาโต๊ะ อันนี้ก็ หอม แตงโม ส้มปลาหมกปลา ต่อมาก็สิเป็นโอ้ก้อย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 ครับ ของแซ่บของครอบครัวครับนี่ ใครจะไม่ชอบเนาะ ก้อยก้อย มาครับมา มีแนวมาก๊อกพร้อมเห็นบ่นี่ พี่น้องเพิ่นเอามาฝากเลยครับรู้บ่นี่เป็นยังนี่ เห็นบ่ภาษาต่างประเทศครับ เบิ่งเอาจักแม่นหยังครับนี่โอ้ละเอามาแต่พี่น้องเพิ่นเอามาฝากเนาะ มาแต่ฝั่งซ้ายพุ่นละ ก็สิมาจวดใส่ก้อยงัวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ อันนี้โอ้ยเบิดแซ่บเท่านั้นมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง